สวัสดีผู้ปกครองนะคะ นักเรียนชั้นอนุบาล 3 นะคะ ห้องครูปูนั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะ คุณครูนะคะจะพานักเรียนสอนอ่านสระไทย และวรรณยุกต์ไทยนั่นเองนะคะ นักเรียนหยิบใบนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ แต่รอบนี้นะคะพลิกไปด้านหลังนะคะ แล้วอ่านตามคุณครูปูนะคะ คุณครูจะพาสอนอ่านสระไทยนะคะ เอานิ้วชี้เลยค่ะ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอะ เอ แอะ แอ โอะ โอ อ อ เอะ เออ เอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัว อำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย เอา รึ รือ ลึ ลือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา นักเรียนสังเกตนะคะ ตัวรึ ตัวรือ ตัวลึ ตัวลือ นักเรียนสังเกต หัวถ้าออกเสียงแบบกระดกลิ้น หัวตัวรึจะเป็นหัวเข้า ถ้าออกเสียงเหมือนลอลิง จะเป็นหัวออกนะคะ นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ คลิปนี้คุณครูปูพาสอนอ่านเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตั้งใจอ่านนะคะเด็กๆ